2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ไฟ LED ยังติดอยู่นะครับนะ ติดนะครับ หลอดไฟติดอยู่นะ เห็นไหมฮะ ว่า 2.42 โวลต์นี่ครับ นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับไฟฟ้าเบื้องต้น คุณก็ไปช่างเองได้ที่บ้าน สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเนาะนะครับ มาคลิปนี้นะครับ มาทดลอง ไฟฟ้าจากขี้เถ้าแบบที่2นะครับนะ
Okay.
จากแบบที่1ทำจากกระป๋องอลูมิเนียมเป็นผลสำเร็จนะครับนะ3ป๋องได้3โวลต์กว่านะ3โวลต์9 3โวลต์7ประมาณนั้นครับนะ มาคลิปนี้ครับ เอาขี้เถ้าจากกองไฟเลยครับนี่ฮะ ที่ใช้หุงต้มนี่แหละครับ ใส่ก่อไฟทำต่างๆ แล้วก็หม้ออลูมิเนียมนะครับนะ เป็นหม้อหุงข้าวเก่า อันนี้เป็นอลูมิเนียมใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ทองแดงเตรียมมาแล้ว ใหญ่ขึ้นยาวขึ้น มาทดลองทำกันดู ว่าจะได้โวลต์เพิ่มขึ้นไหมนะครับ ก่อนอื่น เอาขี้เถ้าใส่เข้าไปก่อนนะโกยเข้าเลย ทั้งถ่านทั้งหินทั้งอะไรนี่ละใส่เข้าไป เอาละคราวนี้ได้ขี้เถ้าตามที่ต้องการละ ต่อไปเติมน้ำนะครับนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก 5 นาที เพื่อให้น้ำซึมซับเข้าไปข้างในนะ ให้น้ำกระจายไปทั่วทั้งขี้เถ้าให้ขี้เถ้าดูดเอาน้ำไปเยอะๆก่อน ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะฮะนะเป็นฟองฟอดๆน้ำมันลงนะครับนะ ผสมกับขี้เถ้า 5 นาทีรอไม่ไหวครับ ใช้วิธีคนเอาดีกว่า เพื่อที่จะได้น้ำกับขี้เถ้าจะได้ซึมซับเข้ากันได้ไวกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลารอนี่ครับคนไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเหมือนกับผสมปูนนี่เอาละคราวนี้ผสมน้ำขี้เถ้าเข้ากันเรียบร้อยนะ ต่อมาแล้วก็เอาเส้นทองแดงของเราใส่ลงไปเลย ซึ่งตรงส่วนข้างล่างพอเทปพันเรียบร้อย เพื่อไม่ให้สัมผัสกับอลูมิเนียมนะ เพื่อไม่ให้สัมผัสกับถังอลูมิเนียม นี่ครับ ปักคีบต่อเรียบร้อยละ ต่อมา ก็หาปลั๊กคีบด้านลบ ครับ มาใส่ นี่ครับปลั๊กคีบ ด้านขั้วลบ คีบตรงหม้ออลูมิเนียมเลย ครับปึ๊บ ต่อมา เราจะวัดโวลต์กันดู จะได้กี่โวลต์ไง วัดโวลต์ดูก่อน มิเตอร์ DC เอาละ ตั้งไว้ได้ดี ตรงนี้ก่อน นะครับทางปลายนี้ไม่มีที่คีบอันนี้ ขั้วบวกคีบก่อนดีกว่า ส่วนขั้วลบใช้มือจับเอา นะ วันนี้อุปกรณ์ไม่ครบครับเนื่องจากมานอกสถานที่นะครับนะ เอาละ ครับ นอกสถานที่อุปกรณ์ไม่ครบสักเท่าไหร่ มับ ว่า ได้1 โวลต์กว่าครับ ได้ไม่เยอะฮะ ไม่นิ่งใช่ด้วย นี่ฮะ ได้1 โวลต์กว่านะครับ ขนาดหม้อใหญ่ขึ้นนะฮะยังได้1 โวลต์กว่า เซลล์เล็ก นะครับ เซลล์ไฟฟ้า วันนี้ต้องทำ ทีละกระป๋องนะแล้วก็เชื่อมต่อกัน ได้เพิ่มโวลต์ได้นะครับทำเล็กๆแต่ก็ได้เป็นโวลต์เหมือนกัน นะ เอาละครับกำลังโวลต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อาจเป็นว่าการถ่ายเทพลังงานยังไม่สมบูรณ์นะ10 เป็น 11เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะ เป็น12ละ 1.12 ละ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ1 โวลต์ 16แล้วครับ1 โวลต์.16ละเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ17ละ รอดูต่อไป1 โวลต์ 29แล้วครับ นะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ1 โวลต์ 29แล้ว เอาละครับ ขึ้นมาที่1 โวลต์.46แล้วครับ1 โวลต์ 46ละ ครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะ เอาละครับ กำลังโวลต์ขึ้นสูงถึง 1.46 นะครับตอนนี้ลงมาแล้วครับ อ้าว 39 40 ประมาณนี้นะครับ จะได้โวลต์ไม่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับนะ เราจะทำอีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาลองต่อ พ่วงกัน จะได้โวลต์เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะได้จุด หลอด LED ให้ติดสว่างได้นะครับนะ นี่ครับไปหาได้กระมัง หาได้กระมังอันใหญ่ขึ้นมา กว่าหม้ออีกเท่าตัวนะ เอาขี้เถ้าใส่แล้วก็ลองดูว่าจะโวลต์มันจะได้ เพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่าจะได้ใกล้เคียงกันนะทดลองดูก่อนครับ ย้ายตัวนี้ออกก่อน เอาขี้เถ้าไฟ ที่เมนี่ละ กองอยู่นี่ นะ เอาละครับได้ขี้เถ้าตามต้องการละผสมน้ำ ผสมเข้ากับน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะ ต่อมาเราจะยืม ไอ้ทองแดงตัวนี้นะ เพื่อทดสอบดู นะถ้าได้โวลต์ใกล้เคียงกันก็เอาทองแดง อีกชุดหนึ่งมาต่อพ่วงกันเพื่อจุดหลอด LED ว่าจะติดหรือไม่นะครับนะเอาละ นี่ครับ เรียบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะตัวนี้ ส่วนขั้วลบ เราจะจ้ำไปกับ ตรงหม้ออลูมิเนียมนะฮะตอนนี้นะ เอาละ พิสูจน์กันจะได้กี่โวลต์ 1.08 โวลต์นะครับนะ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น ได้ 1.8 โวลต์ สรุปก็คือ ขนาดใหญ่ขึ้นไม่สามารถที่ทำให้โวลต์เพิ่มมากขึ้นนะครับนะแต่จะได้เรื่องของกระแสประมาณนั้นนะครับนะ คราวนี้ เราจะหาทองแดงอีกชุด นะเพื่อจะมาพ่วง ต่อนะ นี่ฮะได้มาละ มาพ่วงต่อกันเลย ตั้งคู่กันก่อน จะเป็นระเปรียบ นี่นะครับ ตรงนี้ เสียบลงไป งับนี่
บ้องบ้องอยู่คนเดียว
ก็บวก มานี่ โอเค ปากเข็บตัวนี้จิ้มที่ข้อบวกเอาละ สายนี้ค่อนข้างจะยาวสักหน่อยหนึ่งนะ อันนี้เราจะจับ
บอกบ่ให้เปิดน้ำใส่
เนี่ย
ทางอันนี้
จับทางนี้ไว้ ได้โวลต์เพิ่มขึ้นไหมนะครับนะ ส่วนขั้วลบ จิ้มตรงนี้เลย ว่า 2.42 โวลต์นี่ครับ ไฟ LED น่าจะติดนะครับนะครับนี้นะทดลองกันดู ทดลองกันดู มันจะได้ไหม ทำไงล่ะคราวนี้ ปลั๊กคีบก็ไม่พอ อันนี้ฮะหลอด LED นะครับนะนี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ได้เป็นของเล่นนะเด็กเล่นนะ
Okay.
แต่ได้มาจาก ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับไฟแสดงผล เอาละ แบบสามขานะฮะสองสี ปึ๊บ แตะดูสิสว่างไหม โอ้ เงียบกริบ ไม่ติดครับโวลต์ยังไม่ถึงมั้งประมาณนั้นรอสักครู่นะครับให้ตัวนี้ทำงานเต็มที่ก่อน
บ่ต้องไปว่านนี่บ่ได้อาบน้ำนะ
เอาละผ่านไป5 นาที วัดกำลังโวลต์จะได้กี่โวลต์ 2.464อ้าวไม่นิ่ง 2.47 นะครับ ลองดูคันนี้ ลองใส่ไฟ LED หลอดเล็กๆนี่ดู แวบแวบครับน่าจะติดนะ ติดแล้วครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นสีแดงเลยติดแล้วครับติดแล้ว นะครับอาจจะที่ไม่สว่างนะ อย่างที่แจ้งไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เห็นไหมฮะ นี่ติดสว่างได้แล้ว โอเคแล้วเข้าร่มดีกว่า เข้าที่มันมืดสักหน่อยนะ เข้าไปในบ้านลองดู เอาละครับ ว่าจะเอาเข้าบ้านนะครับเนาะเอาไปมาไม่เอาเข้าละนะครับ มาที่ใต้ต้นมะนาวใหญ่เลยนี่ครับใต้ต้นมะนาวนะครับเป็ดก็มีนะครับนะ ฮะ เดี๋ยวก็เป็ด นี่ครับก็ใช้ตัวนี้ผ้ามาคีบต่อเชื่อมระหว่างขั้วนะ มาวัดโวลต์กันก่อนเขาดิ ว่า โวลต์จะเพิ่มขึ้นไหมนะ อยู่ไหนเอ่ยขั้วอยู่ไหน แป๊บนึงนะครับเด้อ 2.67 แล้วครับ โวลต์เพิ่มขึ้นนะครับนะ เอาละ มา ใส่หลอด LED กันดูสิ การตกแต่งใหม่นะ นี่ ขั้ว บวก นี่ขั้วบวกนะ ของหลอด LED ส่วนขั้วลบ ก็เป็นขากลาง เอามาแตะๆกันดู สว่างไหม ฮะเอาสว่างแล้วครับสีเขียว นิดๆนะ เป็นข้างนี้สีแดง ว้านี่ฮะติดแล้วครับ เห็นไหมครับ สีแดงนะครับ ไม่ค่อยชัดชักเท่าไหร่นั่นจากเป็นกลางวันนะครับนะ เห็นไหมฮะ
Wow.
สีแดงติดนะครับนะ มีกระแสไฟนะ สามารถติดได้ แต่โวลต์ หม้อใหญ่ๆไม่สามารถเพิ่มโวลต์ได้นะ เป็นเพราะอะไรต้องศึกษาหาความรู้กันต่อไป
Okay.
ต่อมา จะลองหลอดแบบนี้ดู มันจะติดไหม ไม่ติดนะครับ จากกระแสไม่พอ เอาละครับ ต่อไปเราจะจุด นะครับ จะคลีบให้หลอดไฟติดอยู่ตรงนี้ว่าจะ ได้กี่ชั่วโมงนะครับ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับจ้ะ นะครับ คลิปนี้ไม่มี นาฬิกาตะปอดแบล็คเบอรี่มาวัดเวลานะ ไม่มีเพราะนอกสถานที่นะครับนะ ปล่อยไปดีเลย ไฟสีแดงติดนะ นี่ ไปไว้ตรงนี้ 16 นาฬิกา ว่ากี่ชั่วโมงถึงจะหมดนะ เราจะมาดูกันตอนค่ำๆมืดๆประมาณ 6 โมงเย็น หรือทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ติดนะครับ หลอดไฟติดอยู่นะ เห็นไหมฮะ หลอดไฟยังติดอยู่เลย ปล่อยไว้นี่เลย เอาละครับวันนี้ นะฮะ2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ไฟ LED ยังติดอยู่นะครับนะครับ ความสว่างเท่านี้นะครับนะ ไฟสีแดง นะครับเป็นไฟสีแดง ยังติดอยู่เลยนะครับนะ เอาละ คงต้องหาข้อมูลก็ต่อไปว่า นะฮะดีไซน์ใหญ่ๆแต่ทำไมโวลต์ต่ำนะครับนะ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับเด้อ นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ท่านที่ดูใหม่นะครับนะ และกดลูกกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม